ถึงวาระสุดท้าย กับผมนายวัชรพลบรรเทาพิษ
อยู่ไสบุล่ะ เว้าอยู่ไส
ซึ่งเป็นบุตรเขยของผู้วายชน ขอนำประวัติและคำอาลัยของผู้วายชน มาเรียนให้แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อทราบโดยสังเขปดังนี้ ชาติกำเนิด
วิดีโอวิดีโอ
คุณแม่สัจจาณหนองคาย เป็นบุตรของคุณตาสมรณหนองคาย และคุณยายอรพันธ์โพธิสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2501 ที่คุ้มศรีสะเกษตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีพี่น้องร่วมบิดามารดา
ลืมเอาเจ้าของ
รวม 4 คน ประกอบด้วย นางอัญชลี ณ หนองคาย ข้าราชการบำนาญ นายพีรพงษ์ ณ หนองคาย อดีตผู้จัดการสำนักงานไร่ยาสูบ นายส่งศักดิ์ ณ หนองคาย ข้าราชการบำนาญ และนางสัจจา ณ หนองคาย ผู้วายชน ชีวิตครอบครัว คุณแม่สัจจา ณ หนองคาย มีบุตร2คนคือ 1. นายพันลบ ณ หนองคาย 2. นางเมธาพร บรรเทาพิษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลหนองคาย สมรสกับนายวัชรพล บรรเทาพิษ มีบุตร1คน วิถีชีวิต อุปนิสัย และการทำงาน คุณแม่สัจจา ณ หนองคาย สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษา ปีที่ 7 จากโรงเรียนวัดอรุณรังสี สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตร วิชาการศึกษาขั้นสูง สาขาวิชาคณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครูพระนคร สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครูนครปฐม เมื่อสำเร็จการศึกษาปีพุทธศักราช 2524 ได้บรรจุเข้ารับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช 2527 ได้ย้ายไปยังโรงเรียนขวาวไร่ศึกษา จังหวัดมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2546 ได้ย้ายไปยังโรงเรียนน้ำสวยวิทยา จังหวัดหนองคาย และปีพุทธศักราช 2548 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร จังหวัดหนองคาย จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช 2562 โดยคุณแม่สัจจา เป็นผู้ที่มีอุปนิสัยโอบอ้อมอารี พูดจาไพเราะ ดูแลเอาใจใส่พี่น้อง ลูกหลาน รวมถึงลูกศิษย์ จึงเป็นที่รักของญาติพี่น้อง เพื่อนๆ และนักเรียนทุกคน แม่แจ๋ว อาแจ๋ว คุณครูแจ๋วสัจจา จึงเป็นคำที่ได้ยินจนเคยชิน เมื่อประมาณเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 คุณแม่สัจจาเริ่มมีอาการไอ และไม่สามารถหาสาเหตุได้ จึงไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลหนองคาย และได้ส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลอุดรธานี เพื่อหาสาเหตุของอาการเจ็บป่วย จึงพบว่าคุณแม่สัจจา ได้เป็นมะเร็งชนิดกลายพันธุ์ที่ปอด ลุกลามไปยังกระดูกและตับ บุตรสาวจึงได้ตัดสินใจพาคุณแม่สัจจาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น วาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา คุณแม่สัจจามีอาการไอปนเลือดและหอบเหนื่อยมากขึ้น บุตรสาวจึงตัดสินใจพาคุณแม่ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ แพทย์ได้วินิจฉัยว่าอาการของโรคนั้นได้ถึงขั้นรุนแรงมากขึ้น จึงทำการรักษาแบบประคับประคอง ชีวิตของคุณแม่สัจจาเหมือนถูกลิขิตมาเพียงเท่านี้ บุตรสาวได้สังเกตอาการของคุณแม่สัจจา ได้มีอาการไข้ขึ้นสูง หายใจอ่อนแรงอย่างชัดเจน จึงได้แต่เช็ดตัวให้คุณแม่ และกุมมือของคุณแม่สัจจาไว้ตลอดเวลา จากนั้นคุณแม่สัจจาก็หลับและจากพวกเราไปอย่างสงบ เมื่อวันจันทร์ที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 18:33 น.รวมสิริอายุ 66 ปี 3 เดือน 27 วัน การจากไปของคุณแม่สัจจา ณ หนองคาย สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับลูกหลานญาติมิตร และเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ ชีวิตและความตายเป็นสิ่งคู่กัน ที่ใดมีการเกิดที่นั่นก็ต้องมีการตาย ชีวิตของสรรพสัตว์ถูกความเกิด ความเจ็บ ความแก่เบียดเบียน และย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา เมื่อถึงเวลาที่กำหนดก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และหนทางพึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า กระผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงบุญกุศลความดีที่คุณแม่สัจจาณหนองคายได้ปฏิบัติอยู่ ตลอดถึงบุญกุศลที่ลูกหลานญาติมิตร เพื่อนๆได้ร่วมกันบำเพ็ญอุทิศในครั้งนี้ ขอโปรดพาดวงวิญญาณของคุณแม่สัจจาณหนองคาย ไปสู่สถิตสุข ณทิพยวิมาน สุคติสถาน ในสัมปรายภพด้วยเถิด ขอบคุณครับ
ครับเพื่อเป็นเกียรติและน้อมส่งดวงวิญญาณ